สวัสดีครับ ผมทวีดอนต้องหาครับ ผม อยู่บ้านผู้เล็กน้อยหมู่ที่สาม ตำบลผู้เหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับผม มื้อนี้ก็ สิเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่ง นาข้าวของผมครับ ที่ สิใช้ได้เต็มร้อยอีหลีบ่ ที่ว่าเฮ็ดนามาเฮ็ดนี่ครับ ตั้งแต่เริ่มไถเริ่มหว่านนะครับ ก็ไถ ไถหุดไถ พรวนอยู่ สองรอบ สามสามรอบครับ รอบที่สี่จังมาไถแล้วก็ เมื่อวาน แล้วก็พวกผมก็ มาฉีดยาคุม ยาคุมหญ้าครับ พอเกิดขึ้นมา พอเกิดขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งเดือน ผมก็จังเมื่อวาน ปุ๋ยยูโอนิก สามสิบเก้าหกนี่ครับ อันนี้ ก็ขออยาก เชิญชวนว่า พี่น้อง ชาวอยู่ในไร่ของเฮาเนี่ย ให้มาใส่ปุ๋ยอยู่ในไร่นำกันครับ ว่า มันเป็นจั่งใดผลผลิต ก็เห็นเห็นอยู่ครับ ต้นใหญ่ ต้นแข็งม่านใหญ่ครับ อันนี้คือ ตัวปุ๋ยยูโอนิกครับ ผมอัน อันนี้คือ ของแท้ครับ พันธุ์ข้าวกะพันธุ์ข้าวเหนียวครับ หน้าผมหาไร่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ ใส่ปุ๋ยยูโอนิก สามสิบเก้าหก ใส่ไปรอบที่แรกสองกระสอบครับ รอบที่สอง ช่วงระยะบุญข้าวสาก ผมก็มาใส่อีก สองกระสอบเพื่อนครับตัวเป็นใส่สูตรนี้ครับใส่สูตรสิบแปด สิบแปด สูตรเสมอสองตัว ผลนี่แหละครับ คือจัง ตาเห็นนี่แหละ ให้ว่า ก็อยาก เชิญชวนพี่น้อง ไทบ้านเฮาผู้ใดสิเฮ็ด ข้าวนาปังรอบสิฮอดให้ข้าวนาปี รอบสิฮอด ปีหน้า ก็ ขอฝากว่า ปุ๋ยยูโอนิกของเฮานี่ คือแน่นอนล่ะครับตอนอันนี้ตอบโจทย์ให้ได้เลยครับนี่ ตอบโจทย์ให้ได้ว่าปุ๋ยยูโอนิกนี่ใส่แล้วบ่ผิดหวัง ถึงว่ากระสอบน้อย เฮาก็ ด้วยพลัง ของพลังพลโดเลยของปุ๋ยยูโอนิก ก็จะขอเชิญชวนว่า พี่น้องเกษตรกรเฮา เฮือสมาชิกอยู่ในไร่ ให้มาใส่ปุ๋ย ยูโอนิกสามสิบเก้าหกนี่กันหลายๆครับปุ๋ยยูโอนิก ดินดีรากเดิน ได้ผลผลิตเกินคาดครับเยี่ยม
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานยูนิไลฟ์ของเราทางฝ่ายวิชาการของเราก็เดินทางซอกแซกมาถึง นาของพี่ทวีนะครับบ้านภูเหล็กตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น วันนี้จะพาทีมงานนะครับมาเยี่ยมชมนาข้าวแปลงของพี่ทวีวันนี้นาข้าวสวยมากเลยลักษณะลำต้นข้าวนี่เขียวแข็งตั้งใช้ปุ๋ยแค่นิดเดียวเองนะครับนิดเยอะไม่เยอะเนี่ย ก็คือห้าไร่นี่ใช้ไปครั้งแรกสองกระสอบครั้งที่สองก็คือสองกระสอบเท่านั้นเองผลผลิตเนี่ยดังดังที่เรามองเห็นนะครับลักษณะของลำต้นข้าวแล้วก็ ลักษณะของเกสรออกมา การผสมเนี่ยรู้สึกว่าจะ ผสมติดดีมากเลยข้าวที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือพันธุ์กขหก นะครับซึ่งพี่ทวีนำมาปลูก หลายปีแล้วล่ะนะครับใช้พันธุ์นี้มาตลอดเพราะว่าข้าวพันธุ์นี้ชอบน้ำ แล้วก็พอถูกปุ๋ยยูนิคของเราสามสิบเก้าหกลงไปนี่ถือว่าสุดยอดเลยในพื้นที่ข้าวเขียวปืดแข็งตั้ง พอได้ช่วงระยะข้าวตั้งท้องแล้วก็เอาสูตรสิบแปด สิบแปดลงซ้ำก็ลงไปอีกครั้งหนึ่งถือว่าสุดยอดเลยลักษณะของลำต้นข้าว เขียวแข็งตั้งลักษณะของระบบรากนี่ออกฟูฟ่องเลยทีเดียวนะครับระบบรากขาวสวยมากท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็อยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมมาใช้ปุ๋ยยูโอนิกของเราสามสิบเก้า หกแล้วก็สูตรสิบแปด สิบแปดด้วยกันเพราะว่าใช้แล้วผลผลิตและการตอบรับของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่นี้ถือว่าตอบรับดีมากเลยผลผลิตได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยท่านผู้ชมค่อยติดตามบันเกี่ยวข้าวกับผมนะครับเชิญชวนทุกท่านเลยสามสิบเก้า หกดินดีรากเดินผลผลิตเกินคาด ปุ๋ยยูโอนิกไอ้หนุ่มพลังทอร์นาโดของเรานี่เยี่ยมจริงๆครับท่านผู้ชมครับเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านครับผม